สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปของผู้สมัครสสเบอร์เจ็ดเขตหนึ่งจังหวัดอุดรธานีที่ลงพื้นที่หาเสียงล่าสุดลงพื้นที่หาเสียงกับผี ซึ่งผู้ใช้ TikTok ตูนตูนซ่าได้ลงคลิปวิดีโอความยาว ยี่สิบ วินาทีเปิดเผยให้เห็นภาพเหตุการณ์ขณะที่สสคนดังกล่าวสวมใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายชุดนุ่งขาวห่มขาวพร้อมกับเสียงตะโกนเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดครับเข้าคูหากาให้ผมหน่อยนะครับ ถ้อยคำเรียกคะแนนเสียงดังกล่าวที่ได้ยินผ่านคลิปเมื่อเหลือบตาไปยังปลายทางที่สสท่านนี้วิงวอนขอให้ไปช่วยเหลือเบอร์สมัครสสเขตรวมถึงเบอร์พรรคของตัวเองต้องตกใจหนักเพราะภาพตรงหน้าเป็นซากกระดูกของผู้วายชน โดยนักการเมืองที่หาเสียงแบบนี้คืออังกฤษดาราวินิตผู้สมัครสสเบอร์เจ็ดเขตหนึ่งอุดรธานีพรรคไทยภักดีลงทุนลงแรงหาเสียงกับกระดูกในงานพิธีล้างป่าช้าที่สุสานมูลนิธิสว่างเมธาธรรมสถานอุดรธานีบ้านปากดงตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานี เจ้าตัวยังเปิดเผยถึงการหาเสียงแบบนี้ว่าตนไปร่วมพิธีมหากุศลล้างป่าช้าซึ่งตนจะอาสาเข้าร่วมพิธีทุกครั้ง โดยสาเหตุที่ไปขอคะแนนเสียงจากผีเพราะคิดว่าขอคะแนนเสียงจากผู้ตายไม่ต้องใช้เงินเป็นเสียงบริสุทธิ์ไม่ผิดกฎหมายจึงบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับให้สนับสนุนอบอุ้มตอบแทนที่ไปช่วยเหลือเก็บศพไร้ญาติที่ถูกฝังร่างไว้หลายปี โดยผู้ตายอาจให้โชคกลับคืนมาและจะไปดลจิตดลใจให้ญาติพี่น้องชาวอุดรธานีเลือกตนตนเชื่อมั่นว่าผีหรือไสยศาสตร์จะช่วยได้อีกทางหนึ่งจึงพูดขอคะแนนเสียงน้องที่อยู่ในกลุ่มจึงถ่ายคลิปไว้โดยตนไม่ทราบว่าเขาถ่ายไว้
ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดครับเขตหนึ่งอุดรครับ ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์พรรคพรรคไทยภักดีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ คุณพี่สุภาพสตรีครับ เข้าคูหากลางให้ผมหน่อยนะครับ ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดครับเขตหนึ่งอุดรครับ ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์พรรคพรรคไทยภักดีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ คุณพี่สุภาพสตรีครับ เข้าคูหากลางให้ผมหน่อยนะครับ ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดครับเขตหนึ่งอุดรครับ ครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ ขอคะแนนเสียงหน่อยนะครับ เบอร์พรรคพรรคไทยภักดีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ คุณพี่สุภาพสตรีครับ เข้าคูหากลางให้ผมหน่อยนะครับ